โอเค โอเค วันนี้เรามาอยู่กับ The Horror Lost Tape Demo โอเค ไม่รู้เลยว่าเกมชื่อนี้มันเกี่ยวกับเชี่ยอะไร แต่ก็ช่างแม่งอะเล่นแล้วกัน อ๋อ โอเค เหมือนจะเป็นเทปของเด็กผู้ชาย เด็กนักเรียนชายที่หายตัวไปอ่าฮะ นี่เรากำลังเปิดเทปใช่ไหม แล้วกูจะต้องเล่นเป็น โอเค กูเข้าใจ มันยังไงวะ กูติด GoPro เหรอ โอ้โย scroll เมาส์มึงมาในจากไหนเนี่ย โอเค กูติด GoPro ว่ะ อ่าฮะ God damn ภาพแม่งเอาเรื่องจัดๆเลย โอ้แต่เมาส์อย่างไวเลยว่ะ แล้วกูปรับได้ไหมเนี่ย เอากด EC แล้วก็มีเมนูขึ้นมา โอเค งั้นกูปรับที่เมาส์กูได้ อ่ะ โอเค สุดยอดละ โว้วโว้วโว้วดูฝุ่นนี่ดิ โอ้ my god อย่างใหญ่เลย What the fuck กด E เปิดประตูไหมเนี่ย โอ้โอเค ใช่ใช่ใช่ มันไม่มีเป้าเล็งอะเพื่อน แล้วกูจะไปรู้ได้ไงมันจะกดอะไรวะเนี่ย เชี่ยที่ไหนวะเนี่ย ปฏิทิน 2014 โอ้โห ประตูเยอะจริงๆ อือหือ อือหือล็อกมาเลย โอเค งั้นก็ต้องข้างหน้า โย่ เฮ้ย กูไม่ได้ปิดนะ หรือกูปิดวะ ไอ้เหี้ย โอ้ นักเรียนชายโดนฆ่าว่ะ ข้างๆเขามี flashlight แล้วเราเป็นใครเนี่ย ครูควรไปไหนเนี่ย มันไปไม่ได้แล้วเพื่อน อย่าบอกนะว่า วนลูป กลับมาเจอสิ่งสยองขวัญ กูปิดเองปะเนี่ย กูอยากรู้แค่นี้ แล้วเปิดทีวีได้ไหมเนี่ย โอ้กดนั่งได้ อ๋อ เฮ้ย แล้วมันเปิดได้แล้วใครจะไปรู้เนี่ย มึงไม่มีเป้าเล็งให้กูแล้วมึงไม่เปิดอันไหนวะไอ้เหี้ย เนี่ย กูต้องการจะเปิดอ่ะ มันเปิดประตูอะไรของมันไม่รู้อ่ะ เฮ้ย ห้องนี้กูเข้า กูออกมาจากห้องนี้นี่ เออ เอาแล้ว โอเค ดูเหมือนไม่มีอะไรแต่เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็มีเองอะ ใช่ไหม ไอ้สัตว์ เฮ้ย stop ได้ไหม เกมที่นี่หยุดไม่ได้ด้วย เชี่ยแล้วแม่งเคาะกูนึกว่าของจริงไอ้สัตว์ โทรศัพท์มันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย หุบปาก เดี๋ยวกู animate F4 แม่งเลยแล้วกัน อะไรอีกอะ โย อะไรอะไรอะไรมึงทำอะไรเนี่ย ไฟฉายเหรอ โอ้ my god เอาละโอเคได้เลยได้เลย โย ไอโย โยโยโยอันไหนเปิดอันไหนเปิด โอ้ yes เค มาดิ มึงก็มาดิ อะไรป่ะอะไรมาปิด ไอ้เหี้ยแม่และเกมที่นี่ stop ไม่ได้ด้วยกูจะพักหายใจไม่ได้เลย โอเคได้เลยได้เลย ตามนั้นตามนั้น ไอ้สัตว์เอ้ย กูส้นตีนว่ะไอ้ชี้ นี่ก็โทรจังเลยเฮีย คุณต่อมึงคือคนต่อไป ต่อไปไหนอ่ะเฮีย โอ้ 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 ใครโอ้ยอีเวนนี่ใคร โอ้หน้าอะไรขนมเหรอ อ๋อโอเค โอเค จับ บ่นอะไรมึงบ่นอะไรมึงบ่นอะไรฮะมึงบ่นอะไรมึงบ่นอะไรมึงบ่นอะไร กูจะอยู่ฝั่งไหนมันปลอดภัยวะเนี่ยไอ้เหี้ย โอเคตรงนี้ก็ได้ ออกไปข้างนอกเนาะ ไอสัตว์ไอสัตว์ ไอสัตว์กูกลัวที่สุดคือดักมุมเนี่ยไอ้เหี้ย โอเคไม่มี Damn Damn ไม่มี ปิดประตูไม่ได้ด้วย มาแน่มาแน่มันมาแน่มันมาแน่ <laughs> จิตปรุงแต่งจิตปรุงแต่งตอนนี้กูจิตปรุงแต่งไปหมดแล้ว โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วศพผู้หญิงคนนี้เป็นใครวะ เออ รูปศพผู้หญิง ทูบด้วย ไอ้เชี่ยมันเอเชีย โอ้ กุญแจ โอเค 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 กุญแจนู้นใช่ไหม โอ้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 เทปแหลกเทปแหลกโอ้โย เอ้าระเบิดไปเลยเอ้า โอเค แค่นี้ใช่ไหม แค่นี้พ่อมึงอะ ไม่มา cutscene นะไอ้เหี้ย เฮ้ย มึงจะหั่นเหี้ยอะไรช้าๆไอ้สัตว์ โอ้โย โอเค ไฟฉายยังอยู่ มาไหมมาไหม ว้าว มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ข้างหูกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย หยุดทำแบบนี้ เฮ้ย เหี้ยดีดเหี้ยอะไรเนี่ย ว่าง โลกมากมั้งอีเวนไอ้เหี้ย โอ้ มึงเล่น cutscene ใส่กูเลยแล้วกันโอเคเยี่ยม <sighs> จบไปนะฮะ